สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ห้า เก้า ห้า เก้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ฮานอย vip รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สาม แปด สาม แปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอย งวดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ